ทุกๆคนครับ ขณะนี้เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว ขอให้ทุกๆคนมีสติกันหน่อยนะครับ ตอนนี้หาที่หลบก่อนนะครับ หลบใต้โต๊ะกันก่อนนะครับ จะได้ไม่โดนสิ่งของตกใส่ศีรษะ คุณครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว อย่าวิ่งเข้าลิฟต์นะครับ อย่าใช้ลิฟต์เป็นอันขาด ทุกคนตามผมมาครับ ผมจะพาออกในทางออกที่ปลอดภัย อย่าแย่งกันออกประตูนะครับ จะทำให้เกิดอันตรายจากการเหยียบกันได้ครับ ดูสถานการณ์รอบตัวก่อนนะครับ แล้วค่อยออกไปอยู่ในที่โล่งแจ้ง
เออดีนะเนี่ยรอดมาได้เนี่ยโหรอดชีวิตมาได้
แผ่นดินไหวเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของเปลือกโลก เกิดการเคลื่อนตัวของชั้นหินขนาดใหญ่ เลื่อนเคลื่อนที่หรือแตกหักผ่านในชั้นหินที่อยู่ติดกัน พลังงานศักย์นี้อยู่ในรูปเคลื่อนไหวสะเทือน จุดศูนย์กลางการเกิดแผ่นดินไหว มักเกิดตามรอยเลื่อนอยู่ในระดับความลึกต่างๆของผิวโลก เมื่อเจอเหตุการณ์แผ่นดินไหวในขณะที่คุณอยู่ในบ้านที่พักอาศัยหรือในตึก ควรรีบหลบอยู่ใต้โต๊ะเพื่อป้องกันสิ่งของตกใส่ศีรษะ เมื่อเริ่มเกิดแผ่นดินไหว ให้เปิดประตูเตรียมไว้เพื่อให้มีทางออก อย่าผลีผลามออกไปข้างนอก เพราะหากมีคนจำนวนมากแย่งกันออกประตู จะเกิดอันตรายจากการเหยียบกัน ควรดูสถานการณ์รอบตัวก่อนว่าปลอดภัยดีแล้ว จึงค่อยไปอยู่ในที่โล่งแจ้ง และอย่าใช้ลิฟต์เป็นอันขาด หากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในขณะที่เราอยู่นอกอาคาร ให้คุณอยู่ในบริเวณที่โล่งแจ้ง และหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้เสาไฟฟ้า ใต้ทางด่วน และอย่าอยู่ใกล้สิ่งของที่ห้อยแขวนต่างๆ อย่าขับขี่ยานพาหนะ ให้จอดในที่โล่งแจ้ง และรออยู่ในรถ หากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในขณะที่คุณอยู่บริเวณชายหาด ให้คุณอยู่ให้ห่างจากชายฝั่งทะเล เพราะอาจเกิดคลื่นขนาดใหญ่ซัดเข้าหาฝั่งได้ ด้วยความปรารถนาดี ขอให้ทุกท่านคอยติดตามการแจ้งเตือนจากหน่วยงานราชการแต่ละพื้นที่ที่ท่านพักอาศัยครับ